ปวกเนาะจ้า อืม อันมองเอาว่านี่แหละจ้ะพี่น้องมันเสียมอีกมันโผล่ขึ้นมาอีกจ้ะ งามเนาะพอกิ๊กเนาะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่กิ๊กอีกคือเก่าครับพี่น้อง
พอกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พอกันเสาร์วันที่สิบสองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้า
แม่นครับ
เสาร์มื้อนี้แม่กิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะพี่น้อง บ่เสาร์แล้วเราจะสวยแล้วแม่กิ๊กพาขึ้นภูจองเนาะจ้ามื้อนี้ จักสิมีเห็ดหยังล่ะจ้า ที่แน่ๆเห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าสิมีเห็ดหยังจ้ะแม่กิ๊กสิได้เห็ดหยังแหน่เมื่อวานก็ได้เห็ดปวกแหน่อยู่เนาะจ้ะทางล่างทางเทิงบ่ฮู้ว่าสิมีบ่มีจ้ะ ไปกันจ้า
ครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าแม่กิ๊กสิได้บ่มื้อนี้ครับเพื่อสิหมานบ่ไปครับ เอา แม่กิ๊กลุยอีก
ปาดพี่น้อง แหกแหกหมานเฮาเป็นเห็ดปวกเนาะจ้า อืม อันมองเอาว่านี่แหละจ้ะพี่น้องมันเสียมอีกมันโผล่ขึ้นมาอีกจ้ะ งามเนาะพอกิ๊กเนาะ
งามอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยตัวไม่กิ๊กยางอีกโว้ยพี่น้อง
สิพออีกบ่เนาะ
ว่านี่ก็นำหาจนว่าพี่น้องเอ้ย พอแต่อันจุ่มเดียวแล้วก็แล้วจ้ะ มีทั้งจุ่มทั้งบานเนาะ
อืม งามงามพี่น้อง
นี่จ้ะขาขาวจนพูนเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยเห็ดก่อพี่น้องเอ้ย
อึดคัก
เกือบบ่ยัง
งามสุดแล้วครับพี่น้อง
ดอกนี่งามอยู่จ้า
อืม นึกว่าสิบ่มีเห็ดก่อให้เก็บเนาะ เอ้า
อีกดอกนึงจ้า
ฮอตาโฮมแหลกเด้อครับ
อีกดอกนึงจ้าพี่น้อง แดงกอจ้า
หลังแหลกอีกดอกครับ
นางแล่บานพี่น้อง
ยังหลงเหลืออยู่ครับพี่น้องหลังภูจองนี่ครับ
แดงกออีกจ้าพี่น้อง อืม โอ้มาคักคักขนาดขี้ดินเลย
เอาเห็ดก่อบานครับพี่น้อง อู้ห่างหลายครับพี่น้องเทิงหลังภูนี่ จักสิไปจั่งใดดอกครับพี่น้องจักสิได้สรุปเห็ดอยู่หม้องใดเด้อพี่น้องมื้อนี้
งามอยู่บานงามอยู่
จ้าเดินไปสรุปเห็ดอยู่ป่าลุมบ่จักครับ สวัสดีป่าเทิงสรุปเห็ดป่าลุมบ่จักพี่น้องเอาเบิ่งนำกันไปนี่แหละครับ ปะเทือพ่อเนาะ
เฮ็ดเผิงจ้าของเขาน้อยจ้ะพี่น้อง
ไปครับ เอานี่ครับ เห็ดหลังแหล่ห่างๆพี่น้องเอ้ย <laughs> อึดคักครับพี่น้องทั้งเทิงนี่บ่ค่อยมีเห็ดครับนอกจากเห็ดขาวดินแล้วบ่มีเห็ดแนวอื่นพอปานใดนะครับพี่น้อง
เห็ดกอก็อืดพี่น้อง
เห็ดกอก็อึดอึด
อีกดอกนึงค่ะ
เอานั่น
บาน แต่สวยอยู่ค่ะดอกนี้ นี่อีกดอกนึงอ่ะ
แต่ละเอาเก็บมาเลยเมื่อกี้ เออ ไป
อึดอึดอึด
เดินทางต่อไปครับแม่กิ๊กอีกครับพี่น้อง บ่ได้บ่ท้อครับ ท้อแต่บ่ถอยครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับเห็ดลังแหล่
รอจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยจังเธอสิได้ดอกหนึ่ง
พี่น้องพ่อเห็ดลังแหล่ครับผม
เลยบ้านนะจ๊ะ
ลังแหล่บานแล้วเนาะ
แต่ก็งามอยู่ด้วยจ้ะ
บ่บานกับบ่ได้มันหลายมือแล้วพี่น้อง
บานแข็งอยู่จ้ะ
บ่มีหอดดอกจูมบ่จักมื้อนี้เนาะแม่กิ๊ก
แม่นจ้ะ
เอ้ย พูดทางไหนพุ่น
จ้ะ
เอาอีกครับ
ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะ
หาเห็ดเผิ่งก็บ่มีเนาะแม่กิ๊ก
บ่มีเลยจ้ะ
โอ้เห็ดเผิ่งก็หายาก พี่น้องบ่ค่อยมีเลยแทบสิบ่มีหลังแหล่ครับพี่น้อง
อีก
บางเทื่อมันเหลือก็เหลืออยู่ครับนี่ เหลือพอได้เล่มนะครับพี่น้อง
เหลือแต่ดอกบานบานนะจ๊ะ
พูดทางในผมใช้แม่กิ๊กช่องบ่
สองจ้ะ ดอกนี้บ่เอา
หลังแหล่ครับ อืมพอได้เล่มอยู่ตัวเนาะแม่กิ๊ก
จ้า
ยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง นี่อีกเนาะ
จ้ะแข็งอยู่จ้ะ
หลงเหลืออันจูมอยู่ครับพี่น้อง
มีจูมอยู่พี่น้อง
อืมนั่นนั่นนั่น เอาเลยตัวนั้นเออ ตัวนั้นดอกบานบ่
บ้านจ้ะ
บานเอาได้บ่นะ
ได้จ้ะแข็งอยู่
เอาได้เอาเลย
พี่
เอาพูดอีก
เห็นบ่ว่าจะจับมาให้
<laughs>
ไก่เนาะ
เอาพอได้เล่มครับพี่น้องเล่มไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
นั่นหลายดอกแต่เอาบ่ได้พี่น้องเอาได้ดอกเดียวนี่แหละจ้ะ มันนั้นเป็นเชื้อเบิด
เก็บมาเลย
บานงามอยู่อ๋อฮะ แข็งอยู่เนาะฝนบ่ห่ำเนาะแข็ง
แม่น
แข็งดีแฮะเห็ดลัง
เก็บไปเลยพุ่นเนาะ
คุณดอกหนึ่ง
ไปเลยเมื่อกี้
สองสามอยู่ตัวไหน
ไปละ
นี่
เอาครับเก็บเลย งามอยู่ บานงามอยู่ดอกตัวนี้ก็ได้
แม่น พี่ดอกนึง เติมบานหน่อยละบ่บานใหญ่คือ แรกๆละ จ้ะ
บานงามครับ
ดอกของจ้า
อ่า
ยังมีโจมพี่น้อง
หลงเหลืออยู่เนาะตัวออกรุ่นหน่อยๆแน่ๆมันน่ะนะมันน่ะนะเนาะ
จ้ะ นี่จ้ะ
อืม ใส่จุ่ม มาแล้วบ่เห็นดิ
นี่ นี่เลยจ้ะ
เอามาเลย
จุ่มกระจุ่ม บ่สวยไปไหนนี่อีกอันนึง
ไม่คิดถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่
ถอยตามเห็ด
เฮ็ดล่มกับบัด
ถอยตามเห็ดพี่น้องเอ้ย
เอาครับพี่น้องพอได้เล่มอยู่หรอกครับ
ต้น จุ่มนี่ยังงามอยู่เด้บ่ทันได้
ว่ามันเบิดไปแล้วยางมาเบิ่งยังเห็น
เห็น หลายดอกอยู่เด้
หลายดอกอยู่เนาะ อืม
อืม
เอาเฮ็ดเผิงบ่มีก็เอาเฮ็ดหน้าแหล่คือเก่าล่ะครับพี่น้อง
สอง สาม
ลงโงกก็บ่ทันเกิดพี่น้อง
สี่
รอเบิ่งสักก่อนพุ่นอีกดอกนึง รอเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับความเอากำลังมาขนาดพี่น้อง
ห้า พุ่นอีกดอกหน่อยๆเอาเห็นบ่
เห็นอยู่
เนี่ยจุ่มๆอยู่ สอง จ้ะ
เอาดอกน้อยๆอยู่ก็ยังมี ออกมาแนวใดอีกเนาะ
อันนี้ใหญ่แล้วเด้จ้ะ อืม
เอา ดอกครับ
บานหนึงจ้ะ
เบิ่งในพี่น้องมาพออีกเลยพี่น้องเป็นซ้ายมาเลยครับพุ่น ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ครับนี่พุ่นแม่นบ่ได้ครับพี่น้อง อืมพุ่นครับ
ที่งาเฝ้าอยู่นี่ก็แม่น
พี่ หลายอยู่ครับมื้อนี้มันบานครับแต่ว่าบานงามครับ บ่ได้มามื้อหนึงสองมื้อเนาะ
ตรงมือ
สองมื้อบ่ได้มาครับพี่น้องพี่ไม่กิ๊กนั่งเฝ้าอยู่ครับไม่กิ๊ก นะครับ
มามาจ้า
เอาเก็บบัดนี้พี่กิ๊กบัดนี้ บานผดบานงามเนาะ
พอเฮ็ด พอเฮ็ดดอกใหญ่บ่โดนเด้อพี่น้องเต็มแล้วเด้กระตาหน่อย
<laughs> ขันเทศบานก็เต็มไว้แหละครับกระตา ขันจูมมันก็น่านเต็มคือว่าแหละครับ
อืม
โอ้บานใหม่ๆเว้ยเนาะ
จ้า
อืม เอานึกว่าจะบ่ได้เฮ็ดแล้วครับมื้อนี้ย่างเรื่องเดือดเรื่องเดือดพี่น้องเอ้ย
น้ำเฮ็ดปวกฟ้าวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
เฮ็ดปัวก็เห็นเห็นจุ่มเดียว
แต่เสาเนาะ
แต่เสาพุ่นมื้อนี้ก็น้ำใหม่อีกครับ ว่าเพิ่นสิพอก็บ่พออีกพี่น้อง
ช็อตเดียวบ่
พ่อนาแลเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เห็นอยู่บ่
พอได้เก็บ
ทองขาวบัด
เก็บเลยตัวน่ะ อืม เอานี่ครับ เอานี่ครับ ตัวนี้เหลือจูมเนาะเมื่อกี้เนาะ
แม่นจ้ะ
จูมงามคือนี่ครับพี่น้องจูมมันใหญ่มันงามครับ อืม ยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่งเด้อครับข้างหลัง เอาเมื่อกี้เก็บตัวนั้น งามเลยครับอ่าจูมกับมีเนาะเมื่อกี้เนาะ
นี่ทั้งตูมทั้งบานแต่ในจุกเดียวกัน
อืม ขอบคุณครับ มาหมานหลอบคำอีกเนาะเมื่อกี้
แม่นจะเลาะจน เราหาเห็ดปวกจนลอยพี่น้อง <laughs> บ่มีคือเก่าจ้ะ บ่ทันเห็นนะจ้ะบ่พอ
เฮ็ด เฮ็ดกอกับบ่ได้หลายเนาะ
ก็ก็บ่หลาย เห็ดเผึ่งก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดเผึ่งแห้งบ่มีตัวนี้เป็นจุ่มเลยตัวนี้สิปาดเอาได้ปะโผดโผดจุ่มนี่
แม่นติล่ะ
ปาดเอาออกคนละหมองเลย เพิ่นนะ นี่จุ่มนี่
หมู่เดียวกันเนาะนั่งอยู่
มาเดียวกันจ้า
มุมไกลกัน พี่น้อง
นี่ตูม
โอ้อยากให้เห็นไกลๆเลยครับ
เห็นไกลๆก็แล้วตัดตากล่องแล้วจ้ะสีไทย อึ๊บ นี่ จ้า
งามอยู่ตัวนี้ก็ได้แต่ว่ามีแมงกินเล็กน้อยแหละครับ
อุ้ย
ขาขาวขนาดเลย
ขาว ขาวจูนพูนจ้า อีกจ้า อีกอ้าวอันนี้ล้ม ดอกนี้เดี๋ยว <laughs> เป็นข้าหัก
อันตัดเครือออกก่อนที่ไหนโอ้หักใหม่ออกก่อนเออ
หักไม้หักเนาะ จนแตกเบิด เอ้ยก็งามๆเนาะ
แม่นงามๆเลยครับพี่น้องหมู่นึง โอ้โฮมนี่ออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มหลายหม่องอยู่ครับพี่น้อง
แต่ว่าโมนี่อยากบานแล้วพี่น้อง
แม่นบานก็คือเก่าบานงามคือเก่า
งามเลยจ้ะ
บานงามครับ
บานบักใหญ่จ้ะ
เปิดดู นั่นแหละ
นี่นะ
เอาไม่ได้นี่ดอกนี้เอาได้งามๆ
ดอกเอาได้อีกจ้ะ
มีจูงขาวๆว่าท่านเป็นสีอยู่ครับ
แม่นจ้ะ
จะเป็นงวดสุดท้ายไปจักดอก
จูมหน่อยๆเนาะ
<laughs> เออ อืม
เห็นอยู่ไหนดอกนี่
ไหน เอา
เก็บเลยก็ได้
เก็บเลยก็ได้อ่าลองเบิ่งน้ำ
บานนึงจ้ะ
เบิ่งไปเรื่อยๆนะแม่กิ๊กครับ ซ้ำหอดรถเนาะแม่กิ๊ก จังหน่อยก็สิพางูเมื่อแล้วครับพี่น้อง มันก็ได้เวลาเนี่ยแหละครับ ผึ่งตอง
หนึ่งตองดอกงามๆจ้ะพี่น้องมีดอกเดียวอ่ะ
แม่นเห็นดอกเดียวพี่น้อง บาทนี่แหละครับ หมู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ ถือว่าเป็นเป็นป่าเพิ่นเนาะเป็นห่มเพิ่นเนาะ
จ้ะ
อืม
มาได้ก็พอ
ยังหลงเหลืออยู่ครับพี่น้องเมื่อได้ก็พอลังแหล่นี่แหละครับซะก่อน
หนาเลบานบานพี่น้องเฮ้ย
<laughs> เอ้าใครก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะครับพี่น้อง
ว่านย่างขึ้นมาบ่หอดนี่เนาะเฮาบ่ได้ขึ้นมา
จุ่มเพิ่นก็หลงเหลืออยู่ งามอยู่
ยังอีกจุ่มนึงอ่ะ จ้ะ
เฮ้ย
บานคักโอ้ยบ่ได้ดอกคุณเป็นเชื้อ
อืม เป็นเชียบป่ะ
นี่จ้ะนี่เอาดอกนี่
อืม
แข็งอยู่
อ่าดอกคุณดิ
ดอกนี้ก็ได้จ้ะแข็งอยู่กัน
อีกดอกครับ
บานหนึ่งพี่น้อง
ทองขาวบ่เบิ่งล่ะ
ขาวจ้านั่น
เออครับ
อันนี้สองนะจ้ะ ไม่คือทับคักแน่เลย ทับข้างซ้ายข้างขวาจนแบน
แตกเบิด
แตกเบิดถ้าเกาได้อยู่จ้ะ
มันแข็งอยู่เนาะฝนบ่ห้ำเนาะ
จ้า
ฝนหยุดหลายมื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็เอามาแล้วนะครับจักเฮ็ดหยังดอกสิโผล่ขึ้นพี่น้อง
ค้อนมาจ้ะ
ผู้ลางคนเขาก็ว่าเขาเห็นเห็ดขอนแต่ว่าผมไปเบิ่งแล้วมันก็บ่ค่อยมีอยู่ครับ เอาเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับอีกครับ อ้าวโครงการอีกแล้วพี่น้อง
ครึ่งคนละครึ่ง
เอาได้เวลาสรุปเห็ดแล้วกลับบ้านแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งนำแม่กิ๊กครับไปได้หลายหน่อยไปได้ครับมื้อนี้ ส่งก็สิได้ตาหนึงนั่นล่ะครับเนี่ยมึง <laughs> เอาครับไปเบิ่งนำกันครับ เอาครับสรุปเห็ดมื้อนี้งามอยู่ครับพี่น้อง เห็ดหลังแหล่ครับ มาซ้ำหม่องเก่าเนาะแม่กิ๊กเนาะ
แม่นจ้า ขึ้นภูจองมาสรุปอยู่ปลารางจ้ะพี่น้อง
ผู้จองบ่ได้เนาะแม่กิ๊กเนาะ
<laughs> บ่ได้จ้ามิเทศข้าวดินกับห่างๆจ้ะพี่น้อง
เหมือนเลยมาซ้ำปลาเก่าครับปลาบ้านน้องเมฆครับ
จ้าปลาทั้งล่างนะจ้ะบ่แม่นทั้งผู้
เห็ดปวกมื้อเช้านี่ก็ได้อยู่ปลาลุมเด้อครับ
ได้อยู่ทั้งล่างล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นอยู่หมู่ติงเพิ่นเลยก็เลยบ่งามปานใดค่ะ
ครับ
ค่ะ มาหมานเฮ็ดลังแหล่หมองเก่าจ้ะพี่น้องเอาใส่กระตาใหญ่ตาเดียวเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ตาหน่อยเก็บไว้เนาะ
ตาหน่อยบ่มีหยังค่ะพี่น้อง
ถอนใส่ตาเดียวเลยครับ
ใส่กระตาเดียวจ้ะ
เพราะมันพายง่ายเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาสรุปว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้พี่น้องครับบาดนี้สิเดี๋ยวพาเมื่อเนาะพี่น้องเนาะน้ำไม่กิ๊กเนาะ
ได้เวลาพาเมื่อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่สิบสอง ตุลาหกห้านี่ เอากระมันตาเดียวจ้ะพี่น้องบ่พอสองตาเนาะจ้ะมื้อนี้ ขันมักวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยเนาะจ้ะพี่น้อง แม่กิ๊กขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
กะบ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องก็เอาไว้พอกันใหม่มื้อใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม ไปไม่เก๊กบ้านนี่ กลับบ้านค่ำแล้วหาจนค่ำพี่น้องเอ้ยจังไดซ้ำนั่น เอามือใหม่ค่อยว่ากันใหม่เนาะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ